สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพวงระย้าไลฟ์สไตล์ค่ะเรามาอัปเดตกันนะ นี่ค่ะทุกคนวุ่นวายค่ะได้ยินเสียงอะไรอ่ะเดินเพ่นพ่านเพ่นพ่านออกไปดูโอ้โหน้องแพะค่ะทุกคน ตอนเช้าๆก็อยู่นิ่งๆอยู่หรอกทุกคนค่ะพอเราเผลอแป๊บๆอ่ะนะ ไม่เหลือค่ะในบ้านเราบุกกระโดดเหยียบ ที่กั้นของเขาอ่ะก็เป็นกระเบื้องเนาะ แตกระเนระนาดกันทุกคนแล้วก็มุดมาไม่เหลือค่ะ ต้นกล้วยเราอะไรเราเนาะอันนี้ก็สดๆร้อนๆค่ะ วันที่12นะคะทุกคนค่ะ เช้าวันที่12รอบเช้าจนบ่าย3 โมงเกือบ4 โมงอ่ะไม่ได้หยุดเลยไม่ได้หย่อนเลยนะทุกคน ดูเอานะคะ นั่นค่ะ ไปแอบส่องพอเนี่ยเขาก็ยังเล่นอยู่ตรงนี้มันก็สถานที่ของเขาก็กว้างอะนะ โซนนี้ก็ประมาณ1 ไร่อะนะ1 ไร่แหละประมาณเนาะ1 ไร่ถึง2 ไร่นู่นนะมั่งติดกับเราเนี่ยนะประมาณเนี้ย กว้างนะแต่นางพวกนางอะเนาะนิสัยเนาะสัญชาตญาณเขาก็ชอบแทะชอบ กระโดดโลดเต้นใช่ไหมล่ะ นั่นนะคะเป็นฝูงนะคะทุกคน แอดนี่ก็ เขาเรียกอะไรคำโบราณเขาบอกว่า นะคนเราอ่ะมันมีขีดจำกัดใช่ไหมล่ะ ความอดทนอ่ะมันมีขีดจำกัดนะทุกคน แล้วก็ติดต่อลูกน้องไม่ได้เลยอ่ะ กว่าเราจะไล่กว่าเราจะได้พักทุกท่านค่ะไม่ใช่เรื่องเล่นๆเนอะ เขามากัดกินแล้วก็วิ่งผ่านหน้าบ้านเราเหยียบหมดของของเราอ่ะ วิ่งแล้วก็มุดออกหลังบ้านนู่นค่ะทุกคนไปทะลุเข้าสวนหลังบ้านอีกต้นกล้วยอีก มุดออกหลังบ้านแล้ววิ่งไปแล้วก็มีนาข้าวด้วยเนาะทุกคนค่ะ เครียดค่ะช่วงเนี้ย ดูเอานะเอาภาพมันฟ้องค่ะภาพมันฟ้องที่จริงอ่ะ เขาก็เหมือนกับ พูดง่ายๆเนาะเหมือนกับจะบีบให้เราขายให้เขาแต่เราไม่ขายเด้อของตัวพี่ๆ
น้องกระโดดมานู่นนะคะ เละตุ้มเป๊ะค่ะตรงนี้หมดเลย มันก็สูงนะแต่เขากระโดดมาได้ยังไง
เกียรติตะกายขึ้นเลยนะกระโดดขึ้นอ่ะเก่งมากฉลาด
นู่นไปวุ่นวายอยู่นู่นค่ะทุกคนนู่นค่ะ เดินยาวๆยาวๆอยู่ตรงนู้นนะนู่นค่ะ เมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ยเราไปเอากล้องมา กระโดดนู่นน่ะ ตื่นเช้าเช้ามาหนาวก็หนาวในนี่เอาต้นนี้แหละไปขัดไว้นะคะ ไปขัดตรงไอ้กระเบื้องที่แตกนะข้างล่างค่ะกระเบื้องแตกหมดเลย เห็นไหมกระเบื้องแตก
ไม้มาค้ำยันต่ออีก
เหยียบตรงนี้กระโดดมาตรงนี้แล้วก็
และเรารีบดึงเส้นลวดขึ้น
เนาะขี้เกียจพูดแล้วนะติดต่อลูกน้องโทรกลับมามืดแล้วอะทุกคน
คนรับสายตื่นมาคิดว่าจะมาแก้ไขไม่เลย
5 โมงกว่าแล้วมั้งมาก็ไม่เห็นมาแก้ไขอะไร
ตามภาพล่ะค่ะทุกคนสดๆร้อนๆ
ไม่เห็นแก้ไขอะไรเลยนะเราก็เลยจัดการตรงเนี้ยดูนี่จะมาไหม
รุ่งขึ้นจะมาพูดอะไรอีก
จะมาไหมเนี่ยที่ดินน่ะเขากว้างนะวันนี้มาอัปเดตวันที่13ต่อเนื่องนะมาประมวลภาพให้ดูค่ะ
ความอดทนมันมีขีดจำกัด
นี่ค่ะกระเบื้องที่เขาเรียงรายตรงนี้นะเหยียบแตกเละตุ้มเป๊ะหมดทุกคน ตลอดแนวเขาก็ใส่ไอ้เนี่ยเขาก็ปล่อยลวดหนามลวดไฟฟ้านะแต่เขาปล่อยไม่ปล่อยไม่รู้เขาไม่อยู่ไง
เขามุดเป็นหนีเป็น
เขาไม่ได้อยู่เนี่ยเห็นไหมตลอดแนวเลย
เขาไม่ได้ปล่อยไฟตลอดไม่รู้
แต่มันกระโดดอะมันเก่งมากตรงนี้มันเป็นที่ดอนแม่มันก็กระโดดเข้ามาเสียงดังปั๊วป้าปั๊วป้าเรามาเดินดูป้าติโตทุกคนค่ะ
รู้ว่าพังหมด
วิ่งเลาะออกกลางทุ่งนานู่นนะคะ
ตามไปดูมุดออกหลังบ้านไปตามภาพตามที่
ดื่มกระปงกาแฟแล้วมาเก็บน้องเมื่อกี้ยังไม่ได้ดื่มเด้อมาเอาใบตองค่ะ นึ่งข้าวหาใบตองมาลองทุกคนค่ะเนี่ยเห็นไหมใบตองเราไม่เหลือค่ะเมื่อวานนี้มุดเข้ามา เหลือไหมมันไม่เหลือ ไม่เหลือแล้ว ก็เมื่อเวลามันออกเขาเรียกอะไรหน่อของเขาจะได้กินไหมไม่ได้กิน ถ้าคืนอย่างเงี้ยมันเดือดร้อนไง แม้แต่ใบกล้วยของเราที่เอามาปลูกไว้ใช้ใบมันสวยๆใบมันแค่นั้นแหละ ไม่เป็นผลเลยนะ มันลามปามไปหมดต้นนี้ไม่กินนะ ต้นข่อยก็ไม่กินนะหญ้าสาบเสือก็ไม่กินนะเนี่ยฮะ ไปกินไอ้ต้นบุกเรา แถวนี้แหละแถวนี้แหละเราปลูกต้นบุกไว้นะบริเวณนี้เลย เห็นไม่กี่อาทิตย์นะนอกนั้นไม่เหลือค่ะ ยังไงเมื่อวานนี้มุดมากินยอดนี้ก็กินหมด ยอดเนี้ยด้วนหมดนะเนี่ยอันเนี้ยด้วน
ที่เขาชอบเขามุดเขาแทะเล็มให้หมด
หมด
ให้เกลี้ยงเลย
แต่ถ้าเขากินเล็มอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
แล้วมาต่อเนื่องกัน
มะนาวเขาจะกินไหมแต่ต้นเนี้ย ต้นไอ้ราชพฤกษ์เนี่ยไม่กินไอ้พุทธรักษาเนี่ยไม่แทะนะทุกคน เราก็ใช้ใบแทนเนาะเวลาเราไปลอง ทำคอนเทนต์อาหารบ้านเล็กกันนะ
รอดไปได้ตรงนี้ใช้ประโยชน์
เราสู่กันฟังเด้อมาอัปเดตน้องๆที่เมื่อวานนี้อยู่ก็ไม่ได้ทุกคนเหม็นกลิ่น
ตรงกลิ่นเขาแรงมาก
เขาเชื่อมเหล็กเนาะสายแล้วนะทุกคน11 โมงแล้วค่ะ11 โมงพอดีเนาะ
แผนกล้องให้ดูเฉยๆค่ะ
ขัดแตะนู่นค่ะทุกคน เห็นไหมบ้านเพื่อนหลังใหม่อะ จะเหลือช่องว่างมีช่องที่ช่องเดียวนะเนี่ยเหลือช่องเนี้ยนอกนั้นเต็มหมด นู่นค่ะสี่หลัง เขาแบ่งหน้าที่กันทำ ไอ้คนที่ มุงหลังคาก็มุงหลังคานะ เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วค่ะทุกคนเนี่ยสี่หลังนู่นนะสี่หลังกานู่นนะ เราใส่กระเบื้องค่ะ ไอ้คนที่ก่อปูนก็ก่อปูนเนาะเนี่ยก่อปูนก็เก่งนะไล่ไป เขาน่าจะแบ่งใจให้คนก่อปูนอะเนาะ เวลาตรงถึงชายคาตรงเนี้ยเขาก็จะทำแบบ เป็นแบบมิดชิดอะสามหลังสี่หลังนู่น เหลือแต่สี่หลัง ยังไม่ ได้มุงหลังคาเขาจะมุงพร้อมกันนะขึ้นทีเดียวเลยทุกคน2 อาทิตย์ผ่านมาแล้วแหละตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะเนาะ ปกติเนาะเรื่องเครียดความ ก็เรียกอะไร ความอดทนมันมีขีดจำกัด เดี๋ยวเขาก็ขัดอีกละถ้าขัดโชคดีนะ ตอนเนี้ย เรารู้ว่าไอ้ลมพัด ย้อนอะไรเราดูธงชาติตรงนี้ค่ะตอนเนี้ยนิ่งอยู่นะธงชาติตัวเนี้ยถ้าเขาสะบัดไปซ้ายมือไอ้ขวามือก็ ทิศใต้พัดมาเนาะแต่ถ้าเขาสะบัดไปซ้ายมือก็ลมเหนือพัดมาแล้วถ้าลมเหนือพัดมาเราเจอเต็มๆอ่ะนะ เราสู่กันฟังนะดูที่เราจะรอดไหมน้องแพะเดี๋ยวเราจะอัปเดตประมวลภาพเอานะทุกคนนู่นค่ะ นู่นเหลือสี่หลังแค่นี้แหละค่ะ ถ้ามุงหลังคาแล้วก็สบายเหลือแต่ขัดข้างในอ่ะนะ บ้านหลังนี้มาแล้วนะบ้านหลังนี้เห็นมาอยู่ 2-3 คืนละ
ว่าจะเปิดเพลงเสียงดังด้วยนะ
อันนี้ก็ยังนะมิดจิลี่นะหลังที่3เนี่ยหลังของหลานนะ
น้องท็อป
แล้วหลังที่2ก็เห็นมาละแต่เขาก็ไม่ส่งเสียงดังนะก็โชคดีไปเนาะ โชคดีนะที่เราไม่ได้เจ้า ไอ้เพื่อนบ้านบุกเวกโวยวายนะ แต่เราก็เดี๋ยวจะบอกให้เจ้าของบ้านว่าเจ้าของโครงการบอกว่า เราอะทำคอนเทนต์ตรงเนี้ยเราจะเป็นช่วงของเราเนาะ ประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเป็นเวลาของเราอะแต่กลางวันอะเวลา เที่ยงวัน
วันไปถึง 13 นาฬิกาโดย
เนาะ เที่ยงครึ่งไปถึงบ่ายโมงเป็นเวลาของเราว่าจะให้เขา
รับทราบ
รับรู้รับทราบเนาะเราก็จะเล่นกับพี่กับน้องและหยอกเย้าซักกระเช้าเย้าแย่กันไปเด้ออัปเดตค่ะทุกคนอัปเดตค่ะ
พูดถึงน้องแพะถ้าเขาอยู่แบบนิ่งๆน่ารักน่ารักมันก็อยู่นะอยู่บริเวณของเขาก็น่ารักนะทุกคน แต่ที่ไหนได้อ่ะเขาวุ่นวายอ่ะวุ่นวายจนเราไม่หยุดนิ่งไม่ได้อ่ะเราต้องเดินเข้ามาเหยียบต้นอะไรที่เราปลูกไว้ไม่เหลือทุกคน เราใช้ประโยชน์แค่ใบตองยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยอ่ะแล้วเจ้าของเขาก็นิ่งเฉย ก็ไม่เห็นคุณค่าของคนที่ว่าเดือดร้อนเนาะประมาณเนี้ย เราอุตส่าห์บอกเนี่ยถ้าเขาล้อมด้านหน้าถ้าล้อมอย่างเงี้ยตลอดแนวมันก็ไม่เดือดร้อนไงน้องเขาก็ไม่ออกมุดออกไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ย สูงประมาณ 1.75 เมตรประมาณนั้นน่ะน่าจะได้แล้วนะ
เพื่อนๆอัปเดตค่ะ วุ่นวายค่ะนู่นค่ะ นู่นค่ะออกมาทั้งยวงค่ะนู่น อยู่ในสวนนั่นไม่เหลือนะ ทุกคนขาดูเอาดูเอา
ภาพมันฟ้อง
ความวุ่นวายมันขนาดไหนดูเอานู่น
เอาหลังบ้านไปเพ่นพ่านเลยอ่ะ
บุกบ้านเรา พอวิ่งมาหลังบ้าน 3-4 ตัวมุดออกหลังบ้านก็ทุกคนนู่นค่ะ
ต้นกล้วยเล็กๆ
โทรหาน้องๆก็ไม่รับนะ บ่าย 3 โมงค่ะน้องหวานยังบอกว่างเถอะเนอะฮะ
แล้วเราจะมุดเข้าหลัง้
โอ ยน่ารำคาญขนาด
โอ้เตอะแม่พวงบ่ได้สร้างภาพ
บอกซื่อๆเด้อ
ตอนเนี้ย 3 โมงป๋าย 4 โมงน่ะ เอาตั้งแต่เป็นครึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้วอะ
ต้องมาจับจ้องเหมือนเป็นยามเลยอะ
จะไปไหนต่อ พวกเธอจะไปไหนต่อ นู่นน่ะ ไม่เหลือค่ะทุกคน
หมดใบตองเกือบหมดสวนแล้ว
บุกรุกค่ะ บุกรุกค่ะ
เขาเรียกว่าสร้างความเดือดร้อน
นู่นเลยนะ
รู้จิตใจเจ้าของเขาเนาะ
เราปิดตรงนี้เราไม่รู้จะเข้าตรงไหนแล้ว บอก
ไม่คิดใจเขาใจเรา เป็น
เรียกน้องๆ เข้ามาเขาก็ไม่มา นู่นน่ะ ออกมาหมดเลยค่ะทุกคน
ดูเอา ดูเอา
หมดทุกตัวค่ะ ไม่เหลือค่ะ
กล้วยเนี่ย ถ้าเขย่งได้
ไม่รู้จะไปแก้ปัญหายังไงละ เห็นไหม
รับชะตากรรมมันไม่ไหวแล้ว
มีต้นกล้วย ต้นกล้วย เสร็จมะก้องด้องหมดแล้วทุกคน
เราไม่ต้องได้กินใบ ไม่ได้กินผล
เสร็จมะก้องด้องนะนู่นนะ
ใช่คนถิ่นเรานะ
ไม่เหลือ
เขามาอยู่อาศัยข้างเคียงเราซื้อไปหมดอะแหละ
เราก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน นั่นเห็นไหม จะแพนกล้องให้ดูหลังคานั่นน่ะ เขาออกไว้นะ หนึ่งหลังแล้วเนี่ย มาตรงนี้อีกสองสามหลังเรียงกันนะเนี่ยค่ะทุกคน เรียงกันอยู่ตรงเนี้ยนะ สามหลัง ไอ้เขาแบ่งหน้าที่กันทำนะนู่นนะทุกคน เหม็นค่ะ 2 วันละ กันละนะ สามหลัง สี่หลัง หลังนี้นะ หลังนี้อีกหลังซ้ายมือ แล้วก็มีช่องว่างตรงนู้นอีกหนึ่งหลัง ดูนะ
ไอ้ตัวป่วนสักนิด
แน่ มาเป็นยาม มาแล้วทุกคน บุกมาแล้ว นู่น
เดินขึ้นเดินล่อง เดินไปไปมา ไม่เหลือ หมดเกลี้ยงกันทุกคน เหลือแต่ซากและต้น
พี่น้องเอ้ย
ไม่รู้จะทำใจ
วันๆ ไม่ต้องทำอะไรละ หมดเลย เกลี้ยง เกลี้ยง
หยิบกินอะไรเขาจะไม่โป่งเลยนะ ใบของเขาอะ
แต่ถ้าเลาะไปตรงนี้เราไล่ให้ออกถนนใหญ่
ถนนใหญ่คงไม่รอดแหละ
ต้นกล้วยเราจะรอดเนาะ
มุดข้างรั้วเราอยู่ดีเราไม่เชื่อคอยดู ได้ยินเสียงเหยียบกระเบื้อง
ใครไม่รู้มาตัดต้นกล้วยตัวเนี้ย ไม่เหลือค่ะทุกคน ขึ้นประมาณคืบสองคืบอะ ว่าศอกสองศอกอะ ไม่เหลือ เรียบร้อยประมาณนี้ เอา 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 มาแต่ไหน มาแต่ไสนู่น ไม่ให้เข้าแล้วไป วิ่งมาตรงนี้แล้วลูก
ติดขี้ตมมาแหละ มาช้ากว่าเขา ดูเอา พี่น้องดูเอา จะมุดเข้ามา
นู่น เอา อันนี้หลงมา เมื่อกี้มันก็เปียกมาลอกมาแลกอะ เปียกสองตัวไม่ใช่เหรอ ฮะ ตัวนี้มาจากไหนอีกอะ เมื่อกี้รอดมาตัวสุดท้าย ตัวเนี้ยมันตกน้ำมาลอกมาแลก มาตกน้ำข้างบ้านเราแล้วอะ กระโดดเหยียบมาหมดละ พังหมดแล้ว
ใกล้ตัวตกใจเลยนะ
โอ้ย สองตัวเลยเปียกน้ำอะ
ติดตะข่ายหน้าบ้านแหละ ที่เรียกเลยล่ะ น้ำขุ่น
โอ้ ลูกน้อง น้องเขาไม่รับนะทุกคน
น้องแพะติดบ่วงนั่นแหละ
เละค่ะ
เขาไม่รับสายก็ตามบุญตามเกิด
เละตุ้มเป๊ะค่ะ ไอ้ลงนาข้าวเขาน่ะ แต่น้ำมันไม่ลงหรอก
เนี่ยติดบ่วงหน้าบ้านวิ่งมา
เอาสิ
ตัวเปียกมาลอกมาแลกเลยนะ
บ่าย 3 โมงจะ 4 โมงแล้วทุกคน ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
บางทีก็น่าสงสาร
ก็ปิดกั้นตรงเนี้ยสงสัยจะไม่เข้าแล้วแหละ อยากไล่อะ เลาะไปตรง เลาะออกนู่นน่ะ หน้าบ้านนู่นน่ะนะ ไม่ให้มันมาตรงนี้ละ จะทำยังไงดีอะ กินหมดทุกคน กินหมดนะ ดูนี่ งับหมด สถานที่เขาก็กว้างอยู่นะทุกคน กว้างอยู่นะ แต่ยังไงอะ น้องเขาไม่อยู่เนาะ ประมาณเนี้ยเนาะ นกมาอยู่ตรงนี้ นกก็ตุ๊กตักตุ๊กตักนะ วันจันทร์แล้วค่ะทุกคน วันจันทร์ที่ 10 อะไรอะ 12 12 12 แล้วมั้ง
ภาพทั้ง 2 วัน 12 13
งงหมดแล้วค่ะ วันเวลา เดี๋ยวเขาเลาะมาตรงนี้ เดี๋ยวแอดจะไล่ออกนู่นออกหน้าบ้านนู่นนะ
เลาะมาในสวนเรา
จะมุดเข้าข้างรั้วเราหรือเปล่าน่ะ เหนื่อยเนาะ เนี่ย ต้นข้าวกำลังสวยค่ะทุกคน ต้นข้าวสวยละ ต้นข้าวสวยแล้วค่ะ สวยแล้วนะ วันนี้มาอัปเดตวันจันทร์ค่ะทุกคน วันจันทร์ค่ะ นี่ไง ต้นที่เราไปทำส้มตำเนี่ย โอ้ย นู่นน่ะนะ นู่นเลยค่ะ
แสงแดดจ้าๆ ไม่ได้หยุดได้หย่อนเนี่ย เป็นวิบากกรรม
มาแล้ว
เนาะ คิดได้แค่นี้แหละเนาะ ปลดปล่อยปลง
กี่โมงกี่ยาม ทุกคน กี่โมงกี่ยามนี่ 3 โมง 3 โมงกว่าๆ แล้วนู่นนะ
ดูดิ เอาจนกว่าเราจะหมดแรงอ่ะ หนีเลย
ลมก็เย็นๆ
ขอหนีไปตั้งหลักก่อนนะทุกคน
น้องๆ เขาก็ทำงาน
เนาะ
เออ เนาะ
ดูเอา เขาไม่ยอมขยับเขยื้อน
ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วทุกคน อัปเดต อัปเดต
เครียด ไม่มีทางออก แล้วก็บ่น ได้แค่บ่นนะทุกคน เอาภาพบรรยายไปเถอะ เอาประมวลภาพ เอามาภาพให้ประมวลภาพให้ดูนะคะทุกคน ขอโทษที่พูดผิดพูดถูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะ เล่าสู่กันฟังค่ะ โชคดีนะคะ เจอกันใหม่นะคะ EP หน้าค่ะ สุขสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจ